ชุดเตรียมทีมชาตินะ จุกขึ้นมา ปับ โยนอย่างดรอป โดนทีแทบแตกครับผมน้องจี้ ลูกนี้น้องเลิฟเข้าวงมา จบขึ้นมา ตึบ โอ้โหขึ้นคุมโซนได้ดีฮะ ดีครับพี่ปิมคุง <laughs> เอามาดูเปตองก่อนนะฮะ เอาครับน้องจี้ครับเข้าวงมาตีติดรับหนึ่งตีผิดเสียแต้ม เข้าวงมาครับนี่ครับพี่ฝ้ายนันทวันเฟื่องสนิทก็ติดไปแล้วครับผมนะ ชุดเตรียมทีมชาตินะ จุกขึ้นมา ปับ โยนอย่างดรอป โดนทีแทบแตกครับผมน้องจี้ใบนี้ ดูครับดรอปขึ้นมาครับบาบ ตะกูแบ็กเกือบเมตรนะครับทุกคน นะ เอาครับเรามาดูครับผมน้องเลิฟคันธรสชูช่วย เข้าวงมา สกอร์ตอนนี้คอนโดครับแบบ real time เลยนะ พลขอนแก่น11คอนโด9นี่ จบครับ โอ้โห ไปโดนหินแต่ดึงสกรูอยู่ฮะเปลี่ยนครับผมเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ น้องจี้ลูกนี้จะตีหรือเปล่าครับ ต้องการ2แต้มครับน้องจี้ คอนโดตอนนี้ครับ11-9พี่พลนำอยู่ ครับลูกนี้เข้าวงมา จุบขึ้นมา ตึบลูกนี้น้องจี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีฮะโอ้โห น้องเลิฟลูกนี้เนี่ยเป็นลูกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อ่านเกมให้ดีครับผมโอกาสที่จะไม่เกมก็มีนะครับแต่ต้องอ่านเกมดีๆครับ น้องจี้ก็หน้านิ่งเหมือนเดิมนะครับผมนะ ครับจะขึ้นเก็บแต้มได้หรือเปล่าครับน้องเลิฟคันธรสชูช่วย เข้าวงมา ลูกนี้ จุบขึ้นมา ตึบลูกนี้น้องเลิฟขึ้นมาเปลี่ยนโอ้โหแล้วเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ฮะ โอ้โห เอาครับเรามาดูครับผมนะลูกนี้ฮะ น้องจี้ตีติดเกมทันทีนะ ตีติดเกมเลยนะ แต่ลูกนี้นี่ต้อง เหลี่ยมต้องได้นะครับ ลายต้องตรงฮะ เข้าวงมาน้องจี้ ตีติดเกมครับลูกนี้ จุกขึ้น เจอโอ้โหแล้วตีลูกตัวเองเสีย2แต้มในสนาม โอ้โหน้องจี้ครับ ลายไม่ตรงครับไปโดนตัวเอง แล้วเสีย2แต้มให้กับน้องเลิฟคันธรสชูช่วย โอ้โหสกอร์เลื่อนเป็น7-11ทันที เอาครับอย่างนี้นี่ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับผมนะ